ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่เวียดนาม กับการเปิดตัว Air Blade ใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบแปด ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามา คือหลายคนนะครับอยากให้ Honda เมืองไทยนั้นนำเจ้า Air Blade กลับมาทำตลาดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการเปิดตัวในไทยมาแล้ว แต่ว่าสุดท้ายได้เลิกผลิตไปอย่างน่าเสียดาย Honda ทำการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ เอ ที ครั้งแรกนะครับในรุ่นของคลิก หนึ่งร้อยสิบ ซีซี และก็ตามมาด้วย Air Blade หนึ่งร้อยสิบ ซีซี บล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แตกต่างกันที่รูปโฉมดีไซน์ภายนอก ภายหลังการเปิดตัวและวางจำหน่ายไปแล้วในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าคลิกนั้นได้รับการตอบรับที่ดีกว่า Air Blade ขณะที่ Air Blade นั้นจะปัญหาเรื่องของการปล่อยกระแสข่าวลือ ว่าถังน้ำมันระเบิด ผู้ขับขี่ขาขาด และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งเป็นกระแสที่มีการปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง สุดท้าย Honda ได้มีการลงหนังสือพิมพ์ประกาศจับผู้ที่มีการปล่อยข่าวเรื่องของ Air Blade ถังน้ำมันระเบิด จนสุดท้ายกระแสข่าวก็เงียบหายไป แต่ว่า Air Blade รุ่นแรกที่ออกมานั้นไม่สามารถฝ่ากระแสความเชื่อเรื่องของข่าวลือได้ เพราะฉะนั้น Air Blade ในช่วง สิบ ปีที่แล้ว ออกจำหน่ายได้เพียงแค่ สองถึงสาม ปีต้องเลิกไปอย่างน่าเสียดาย และในเวลาเดียวกันนั้น Honda ที่เวียดนามก็ได้มีการนำ Air Blade ของเมืองไทยไปจำหน่ายด้วยเช่นกัน จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา สิบ ปี ได้มีการฉลองครบรอบ สิบ ปี Air Blade อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยโฉมใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบแปด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า Air Blade ที่เมืองไทยนั้นถูกกระแสข่าวลือตบคว่ำออกจากตลาดไปอย่างน่าเสียดาย ขณะที่ Air Blade ของเวียดนามนั้นขายดิบขายดี ยังคงขายต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ และล่าสุดการเปิดตัวโฉมใหม่ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นั้นต้องบอกเลยครับว่าโดดเด่นและแตกต่างจากคลิก หนึ่งสองห้า อย่างชัดเจนสำหรับคำถามที่บอกว่าอยากให้ Honda นำมาผลิตจำหน่ายเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนั้น ต้องตอบเลยครับว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วในขณะนี้ การนำรถที่ตายไปแล้วมาแจ้งเกิดมาอีกครั้งหนึ่งนั้น เป็นไปไม่ได้สำหรับตลาดเมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
Air Blade mới, bản lĩnh dẫn đầu.